ทีนี้ยังคงอยู่กับเรื่องของสถานศึกษาค่ะ คุณผู้ฟังคะ ซึ่งทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ได้มีการออกมาประกาศชัดเจนนะคะ ในเรื่องของอย่าให้เห็นครูบุคลากรทางการศึกษาพกหรือดูดบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ ชี้ต้องประพฤติตนนะคะ ให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ ถ้าหากว่าเจอเนี่ยโทษทางวินัยแน่นอนนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้ค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูน ชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เปิดเผยนะคะ ภายหลังการประชุมติดตามนโยบายการศึกษาของสถานศึกษาในพื้นที่จังหวัดลพบุรีว่าในการประชุมดังกล่าวนะคะ ได้มีการย้ำถึงการขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุข ซึ่งนโยบายต่างๆ ที่ดำเนินการมา ได้มีทั้งการลดภาระครู ลดภาระนักเรียน โครงการเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา หรือ Anywhere Anytime นะคะ โครงการสุขาดีมีความสุข ซึ่งจากการสำรวจความคิดเห็นค่ะ ก็พบนะคะว่าโครงการดังกล่าวเป็นที่ชื่นชอบของนักเรียนนะคะ ซึ่งจากการรายงานของทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็พบว่าการขับเคลื่อนโครงการสุขาดีมีความสุข ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี โดยอยากให้มีการขยายโครงการไปยังสถานศึกษาในสังกัดอื่นด้วย เช่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือสถานศึกษาอาชีวะด้วยค่ะ ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ได้บอกอีกนะคะว่า ในการมอบนโยบายผู้บริหารการศึกษาในพื้นที่จังหวัดลพบุรี ตนเนี่ยก็ได้มีการกำชับถึงสถานศึกษา อยากจะให้เห็นถึงการขับเคลื่อนให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดความฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ ส่วนเรื่องปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ ในกลุ่มเด็กและเยาวชนก็ได้มีการกำชับว่าจะต้องมีความเข้มข้นในด้านของมาตรการป้องกัน ครูจะต้องช่วยกันสอดส่องดูแลพฤติกรรมนักเรียน รวมถึงครูก็จะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียนด้วย เพราะเรื่องบุหรี่ไฟฟ้ากระทรวงศึกษาธิการจะปราบปรามอย่างจริงจัง รวมถึงจะต้องมีการให้ความรู้ถึงในเรื่องของโทษภัยของบุหรี่ไฟฟ้า แล้วก็การมีไว้ครอบครองนะคะ ถือว่ามีความผิด ซึ่งตนก็อยากจะให้ครูเนี่ยได้กระตุ้นในเรื่องของการแก้ปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าในสถานศึกษาให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราเห็นกันเยอะมากๆเลย ข่าวสารต่างๆ ที่เกี่ยวกับเด็กนักเรียนนะคะ ตั้งแต่ประถมเลยทีเดียว ในการที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า ฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านช่วยกันสอดส่องดูแลนะคะ แล้วก็ดูในเรื่องของพฤติกรรมของบุตรหลานนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ ถ้าหากว่าเห็นก็ขอให้ช่วยกันบอกเตือนๆ กันหน่อยนะคะ อาจจะเตือนยาก อาจจะบอกยาก แต่ก็ต้องใช้วิธีในการพูดที่ดีนะคะ ที่ทำให้เด็กเนี่ยไม่เครียดนั่นเองนะคะ ในส่วนของครูก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กได้เห็นด้วยนะคะ